ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง สูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่หวยลาวนะครับวันที่17มีนาคม เป็นสูตรปักหลักนะครับ ก็จะมี5หลักนะครับหลักร้อยกับหน่วยล่างใช้ตัวเลขชุดเดียวกันก็เหลือ4หลักหลักละ2สูตร3ตัวกับ4ตัว งวดก่อนนะครับที่ให้ไว้ ที่เข้ามานะครับก็จะมีปักหลักร้อย3ตัวกับ4ตัว ปักหลัก10บนตัวนี้หลุดหมดนะครับ10บน ปักหลักหน่วยบนเข้ามาเป็น3ตัวกับ4ตัว แล้วก็ปักหลัก10ล่างนะครับหลุดเหมือนกันนะครับ จับคู่กันนะครับก็ไม่ได้นะครับงวดที่ผ่านมา ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่17มีนาคมกันเลยครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็จะให้น้อยชุดนะครับในไลน์กลุ่มของเรานะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ มาเริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ3ตัว ในคลิปนี้นะครับทุกสูตรจะเป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดก่อนมีทั้งเบิ้ลมีทั้งหางมาพร้อมกันเลยนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาด้วยกัน5งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง ปักหลักร้อย3ตัว ได้เลข3เลข5เลข2 ต่อไปเป็นหลักร้อย4ตัว เข้าบริการ6งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อย4ตัวนะครับ2 4 5 8สรุปหลักร้อยนะครับ3ตัวได้3 5 2 4ตัว2 4 5 8ก็มีเลข2กับเลข5นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร สูตรต่อไป10บนนะครับ10บน3ตัวนะครับเป็นสูตรใหม่เข้ามาด้วยกัน5งวดจากสถิติย้อนหลัง ปักหลัก10บน3ตัว เลข3เลข9เลข2 10บน4ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน6งวด ปักหลัก10บน4ตัว 2 3 5 0 สรุปนะครับ10บน3ตัว 3 9 2 4ตัว 2 3 5 0 ก็มีเลข2กับเลข3นะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร สูตรต่อไปนะครับหน่วยบน หน่วยบน3ตัวนะครับเข้ามาด้วยกัน4งวด หน่วยบน3ตัวได้8 9 2หน่วยบน4ตัว6งวดนะครับที่เข้ามา ปักหลัก หน่วยบน4ตัว2 3 6 9สรุปหน่วยบนนะครับ3ตัวได้8 9 2 4ตัว2 3 6 9ก็มีเลข2กับเลข9นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับ10บนหน่วยบนได้2ตัวบนตรงๆด้วยกัน4ชุดนะครับ2 2 2 9 3 2 3 9ต่อไปเป็น10ล่าง10ล่าง3ตัวนะครับสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกัน5งวดนะครับ10ล่าง3ตัวได้290 10ล่าง4ตัว สูตรใหม่นะครับเข้ามาด้วยกัน6งวด10ล่าง4ตัว9 0 5 6สรุปนะครับ10ล่าง3ตัว290 4ตัว9 0 5 6ก็มีเลข0กับเลข9นะครับที่เหมือนกันทั้ง2สูตร จับคู่กันนะครับ10ล่างกับหลักร้อยนะครับหลักร้อยหรือหน่วยล่างจะใช้ตัวเลขชุดเดียวกัน ก็จะได้2ตัวล่างตรงๆนะครับด้วยกัน4ชุด02 5 92 95 ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรปักหลักนะครับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนา ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆนะครับ เน้นยังเหมือนเดิมนะครับหวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ตัวนี้เป็นสูตรปักหลักนะครับ อีกหนึ่งแนวทางก็จะเป็น แบบเป็นชุดนะครับ ให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หวยฮานอยนะครับ มี2ฮานอยนะครับตอนนี้พิเศษกับธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ